มาครับผมสำหรับสายฟรี full ลิเวอร์พูลคลิปนี้นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะเริ่มมาอย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงที่ออกไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงทุกคนครับ ด้วยความที่ตอนนี้ผมกลับมาต่างจังหวัดเนาะนะครับ เสียงอัดทุกอย่างมันแบบอุปกรณ์เอ่ยไมค์เอ่ยคอมเอ่ยนะครับ มันใหม่หมด นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าแบบมันได้คุณภาพที่แบบไม่ตรงหรือว่าไม่ดีอะไรเงี้ยกราบขออภัยนะครับ เพราะไมค์มันก็คนละตัวกันคอมมันก็คนละเครื่องกันอะไรเงี้ยนะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ต่างเยอะแต่ก็บอกไว้ก่อนนะมาเดี๋ยวมาไล่ดูทีมกันก่อนนู่นครับหน้าตาทีมเนี่ยประมาณนี้นะครับจะมีแผงหลังครับที่ผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยโอเคนะครับ ตัวเนี่ยฟานไดเนี่ยอันที่จริงเนี่ยเราจะเก็บตังค์กันนะฮะสำหรับวันนี้นะครับแต่ต้องดูก่อนว่าตังค์ผมนะจะพอเสริมแบบสักตัวหรือเปล่าใจผมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนฟานไดเป็นโกนาเต้ก่อนคุณผู้ชมผมมองไว้เป็นทางด้านของ TS นะครับแล้วก็ว่าจะมีเปลี่ยนทางด้านของเอมิเรชานครับเดี๋ยวมาดูฮะว่าวันนี้นะครับจะพอหรือเปล่าครับสำหรับการเปลี่ยน2ตัวนี้ครับที่เหลือเนี่ยก็ถือว่าเข้า full แล้วเหลือแค่การแบบอัปเกรดเท่านั้นเองนะครับโกนาเต้ปัจจุบันเนี่ยราคาผมคิดว่าไม่น่าเกิน 400,000 เว้ยคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าอยากได้ก็โอเคนะครับราคาถือว่าแบบไม่ได้แพงอะไรมากมายครับถ้าเกิดว่าตั้ง 400,000 แล้วได้เนี่ยสำหรับผม happy นะครับ stat ประมาณนี้ครับผมนะแต่ทางด้านของ FP เนี่ยน่าจะแบบแอบเยอะอยู่นิดนึงครับแต่อีกใจหนึ่งเนี่ยผมกำลังแบบชั่งใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามาโกนาเต้เนี่ยเก็บอีกสักหน่อยนู่นครับเวอร์จิลฟานได นะครับฟานไดเนี่ยผมตั้งเป้าหมายไว้กับตัวเองนะสักประมาณ 700,000 750,000 อะไรเงี้ย นะครับรู้สึกว่า 800,000 มันแอบแรงไปนิดนึงอ่ะกับตัวแบบ stat แค่117นะครับถ้าเกิดว่าซื้อราคานี้เนี่ยผมมาเอาฟานไดปีนี้ดีกว่า นะครับแต่คือปีนี้มันก็แหม FP ซะ29เลยอะแล้วคืออัปเดตมาไอ้เราก็คิดว่าจะได้ FP ไม่ได้โอ้โห นะครับเกมมันใจร้ายจัดๆเลยทุกคนครับก็ตามนั้น นะครับอาจจะมองไว้เป็น2ปีนี้นะแต่ที่ผมอยากได้สุดนะน่าจะเป็นโกนาเต้แล้วก็วันนี้กำลังจะ re-rank ด้วยนะครับเหลือประมาณ21นาทีตรงนี้นะครับยังไงเดี๋ยวจะได้ของรางวัลจากการ re-rank ด้วยนะอาจจะแบบสัก 2-3 หมื่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมารับหลังจากเปิดทุกอย่างไปแล้วแล้วกันนะครับแต่ rank ผมไต่ถึงแค่แบบ Challenger นะเล่นไม่ได้เยอะครับไอดีนี้กดไปสักประมาณ20กว่าเกมเท่านั้นเองก็อัพ patch ใหม่มานี่ก็แอบเซ็งอยู่นิดนึงเว้ยคุณผู้ชมนะครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคิดเหมือนผมหรือเปล่านะคือมันมีการอัปเดตแบบเวลาเราเปิดนักเตะเนี่ยราคาถ้าเกิดว่าไม่ถึง 100,000 นะ 100,000 ล้านนะทุกคน นะครับมันจะไม่ไฟ แล้วคือสายฟรีปกติเนี่ยเราลุ้นหลักไฟก็คือลุ้นประมาณหลักหมื่นไงหลักแสนมันแทบจะไม่ออกแทบจะเป็นไปไม่ได้เว้ย ผมมากลัวแบบคลิปมันเฟลอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาเราได้ลุ้นไฟอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ลุ้นดีไงแต่คือถ้าเกิดว่าการ์ดฟรีลุ้นแสน M เนี่ยมันต้องเป็นการ์ดไอ้พวกบวก8เท่านั้นครับอัพมาสำหรับแบ่งชนชั้นเลยนะครับไม่แสนล้านไม่ไฟโอ้โหมันใจร้ายมาก อย่างน้อยสักประมาณ 50,000 ก็ยังดีนะแต่ผมก็เข้าใจแหละมันแบบตัวเลขมันกลมๆอ่ะมันน่าจะง่ายดี นะครับอ่ะตรงนี้ 30,000 ครับเดี๋ยวมาดูตังค์กันก่อนนะตอนนี้ผมมีอยู่ 280,000 นะครับ มาหลักๆโกนาเต้ 400,000 คุณผู้ชม อาจจะได้อยู่นะถ้าเกิดว่ารวม re-rank อ่ะ ตอนนี้ 300,000นะครับ ขึ้นไป33ถึง35ไหมอ่ะ38โอเค อย่างนี้รวมขายนักเตะผมคิดว่าน่าจะได้ตั้งอยู่นะสำหรับโกนาเต้ครับเดี๋ยวไหนจะ re-rank อีกนะครับยังไงก็ชิวๆอยู่แล้วครับเผื่อผมคิดว่าตั้งสูงได้ด้วยครับวันนี้ นะครับ อ่ะตรงนี้อีก 7,000 ทุกคนครับเบสเซ็ตของเราเนี่ยได้มา 389,000 M นะครับส่วนการนักเตะประมาณนี้นะผมออนมาเยอะเหมือนกันทุกคนครับ ไอเหรียญเนี่ยยังไม่ได้ใช้เนาะเพราะว่ามันเพิ่งต้นเดือนครับ อ่ะส่วนการ์ดเนี่ยหน้าตาประมาณนี้ครับเกิน150ใบแน่นอนครับคุณผู้ชมจะมีธีรเทพผมไม่เปิดแล้วกันนะ คิดว่าไม่น่าได้ใช้ครับ แล้วก็การ์ดหลักๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นในพวกลุ้นบวก5ครับ โอ้แต่แม่งถ้าไม่แสนแม่งไม่ไฟไงคุณผู้ชมมาครับ150ใบครับผมไปครับ อันนี้แบบไม่มีบวก5นะทุกคนครับผมเป็นบวกปกติเลยครับน่าจะสูงสุดแค่บวก4แต่มันไม่ไฟอ่ะยังไงมันก็ไม่ได้ลุ้นไฟแล้วครับ คือบวก4มันไม่มีทางแสน M ได้ครับ แอบเซ็งเหมือนกันคุณผู้ชม ผมมากลัวว่าสายฟรีแบบคลิปคุณผู้ชมจะดูไม่สนุกอะไรเงี้ยเพราะปกติบวก4บางทีมันได้ลุ้นไฟอะไรเงี้ย ก็จะถือว่าได้ลุ้นหน่อยครับ เนี่ยจัวหมดเลยครับนี่ 4,000 ด้วย นะครับ 4,000 แบบไม่พุด้วยครับคุณผู้ชม นะครับ ประมาณนี้ครับมีพวกโกเก้นะครับชวายนี่ครับผมนะมีโอริเซ่ครับ คือถ้าอยากให้ไฟเนี่ยคุณผู้ชมครับต้องเปิดทีละเทพด้วยวะ นะครับผมคิดว่าที่เหลือไม่ไฟผมเปิดทีละเทพด้วยแล้วกัน เดี๋ยวคุณผู้ชมแบบไม่จอยคุณผู้ชมฮะ แหมเซ็งจริงเลยคลิปนี้นะครับยังไงก็ชอบใจผมฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนครับขอคนละ1ไลค์1ไลค์ครับ สายฟรีแม่งจะเริ่มไม่สนุกเพราะว่าเปิดการ์ดมันแบบไม่พุไม่ไฟนี่แหละ อย่างเงี้ยไฟแน่นอนคุณผู้ชม นะครับ อู้ธีรเทพปีกขวาเหรอ เดี๋ยวต้องลองครับ 800,000ครับธีรเทพเฮ้ย ราคากำลังสวยครับแล้วเราได้โคพาเมอร์ครับ เฮ้ยถ้าอย่างนี้โคพาเมอร์ไฟปะ 70,000ครับไม่น่าไฟครับแต่ไม่รู้ขายออกหรือเปล่าครับ มีลากิติด 26,000คุณผู้ชม แคปดาวิล่า 13,000ครับผมนะโทมัสโรซิกสกี้ครับ 9,000 ครับผมอ่ะประมาณนี้ครับ เฮ้ยแต่ได้อยู่นะ คุณผู้ชมไม่แย่นะเว้ย เฮ้ยดูดิ หลักพันเพียบเลยครับ ประมาณ10กว่าตัวได้ครับแล้วก็มีหลักหมื่นเนี่ยโคพาเมอร์ครับอันนี้ตัดออกไปก่อนเนาะอาจจะขายออกยากนิดนึงครับรากีติดในพวกแคปดาวิล่า2ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ 20,000 30,000 40,000 อยู่นะฮะ อ่ะเบสเสร็จเดี๋ยวต้องไปลองขายดูครับเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นคุณถ้าเกิดว่าจะตีบวก3อะไรเงี้ย ผมว่าตีบวก3เนี่ยมีคนการันตีใช่ไหมเฮ้ยอย่างเงี้ยเผลอๆบวก4ขายออกนะ ถ้าดูจากกราฟราคาครับอย่างเงี้ยบวก4อาจจะขายออกก็ได้ นะครับแต่อาจจะต้องแบบตั้งต่ำอะไรเงี้ยตั้งสูงก็อาจจะยากนิดนึงนะ เผื่อแบบเขาแบบอดใจไม่ไหวอะไรเงี้ยเนี่ยมันมีคนรับอยู่ฮะสำหรับโคพาเมอร์ อาจจะต้องลองตีแบบบวก4แล้วก็ตั้งขายดูมีสิทธิ์ครับ ถ้าดูจากกราฟเนี่ยถือว่ามีสิทธิ์เลยนะครับ อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะเดี๋ยวลองดูนะแต่โคพาเมอร์ไปก่อนครับทุกคนครับทั้งหมดของเราครับผมนะสำหรับ48ตัว นะครับรวมราคาเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ครับตรงนี้130,000ทุกคนตัดออกมาปุ๊บเป็นราคาต่ำเนี่ยได้ 118,000 M ไม่แย่เลยครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคนะเพราะหลักพันเราเปิดได้เพียบเหมือนกันทุกคนครับแค่แบบ ไฟมันยังไม่มานะครับคุณผู้ชมครับลากีติดมีคนตั้งรับสูงพอดีครับ115หรอ อ่ะปล่อยแล้วกันครับสูงครับ ไปโหแล้วคีย์บอร์ดผมเสียงดังซะมันเป็น blue switch อะคุณผู้ชม เนี่ย ลืมเลยนะฮะ ผมปล่อยสูงไปฮะสำหรับตัวแคปดาวิล่าครับผมเรียกชื่อถูกปะวะ นักเตะคนนี้เก่าแล้วนะฮะ โทมัสโลซิกสกี้ครับอ่ะปล่อยต่ำตามเขาไปครับคุณผู้ชมครับ ไอ้คนนี้หรอนาโปลี113ที่จริงสูงได้นะโอ้แต่คิวเยอะต่ำแล้วกันไป แสดงว่าคนเปิดได้เยอะครับคุณผู้ชมครับ กัจจังครับกัตทูโซ่ครับ อ่ะที่เหลือผมเอาราคากลางแล้วกันครับวันนี้ นะครับขอแบบราคาที่เหมาะสมแล้วกัน ไป นะขออนุญาตฟันกำไรหน่อยฮะสำหรับวันนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวมีโคพาเมอร์ใช่ไหมครับโคพาเมอร์เนี่ยเดี๋ยวตีบวก4แล้วก็เดี๋ยวตั้งขายดูไปบวก4ครับสำหรับโคพาเมอร์ครับ ต้องติดแหละบวก4เองใช่ไหม เดี๋ยวตั้งต่ำคุณผู้ชมสูงผมไม่แน่ใจว่าออกหรือเปล่านะแต่ต่ำนี่มีสิทธิ์เลยครับขออนุญาตตั้งต่ำนะสูงคิดว่าไม่น่าได้นะครับแต่ต่ำนี่มีโอกาส นะครับอ่ะที่เหลือประมาณนี้ครับเหลืออยู่ประมาณ100กว่าตัวนะครับเดี๋ยวค่อยมาไล่ขายแล้วกันนะฮะ แล้วก็โอ้โหมีขายออกแค่ราคิติดครับ เอา 10% ไปนะครับคุณผู้ชมครับ 20,000 เพราะว่าเดี๋ยวต้องรับมาก่อนผมต้องไปตั้งรับก่อนนู่นครับสำหรับอิโบฮิมาโกนาเต้ครับ โกนาเต้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะผมรับ4ถ้วนแล้วกันคุณผู้ชมครับ คือวันนี้ถ้าเกิดว่ารอขายออกถามว่าได้ไหมผมว่าได้อยู่นะถ้าเกิดว่าตาตั้งสูงเนี่ย แต่ประเด็นคือเพิ่งเห็น 400,000 ไปเมื่อวาน เนี่ยมีคนตั้งขายแล้วคือแบบอย่างนานเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นก็4ถ้วนครับคุณผู้ชมครับ โกนาเต้ถ้าเกิดว่า 400,000 แล้วคือไม่ได้ ผมจะเก็บ M ไปเอาฟานได้ปีนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตามนั้นครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าโคพาเมอร์ขายออกใช่ไหม เอ้ยมีโอกาสอยู่ครับ มีโอกาสที่เราจะได้อีกก็คือเอเมเรชาน นะครับเพราะเรามีหมื่นเราขาดอีกประมาณ 90,000 ใช่ไหม 95,000 เพราะเดี๋ยวมันมี re-rank นู่นครับอีกประมาณ10นาทีเดี๋ยวจะมีการ re-rank เสร็จเราได้ตังอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะได้เสริมอีกตัวนะสำหรับเอเมเรชานนะครับ
A few moments later.
มา rank รีแล้วทุกคนครับเดี๋ยวเรามารับตังกับ rank ด้วยทุกคนครับตัว manager เนี่ยผมถึง top 500 เลยนะฮะสำหรับตัว ID นี้นะครับได้มาตรงนี้ 19,000 เองเหรอ อ่ะนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรับทางด้านของ1111เนี่ยน่าจะถึงแค่ Challenger 3ครับจะมีไต่จริงจังแค่ ID เดียวก็คือตัวเชลซีนะเชลซีรู้สึกว่าได้ top 500เลยนะครับมาไต่แบบเอา 2-3 วันสุดท้ายอ่ะ นะครับก็นั่นแหละครับได้แค่นี้นะตอนแรกว่าจะเอาถึง top 100เลยแต่ไม่ทัน นะครับอ่ะตรงนี้ได้มาอีกนะตรงนี้ Challenger 3เนาะเท่ากับว่าได้เพิ่มอีกประมาณ 29,000 ทุกคน นะครับเดี๋ยวไปลุ้นโกนาเต้ด้วยนะผมทิ้งไว้ประมาณน่าจะครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้งเนี่ยทุกคนครับเดี๋ยวไปดูฮะว่าได้หรือยังนะครับ อ่ะตรงนี้ 19,000 แล้วตรงนี้อีก 10,000นู่นครับเบ็ดเสร็จได้มา 40,000 เนาะ แล้วก็นักเตะน่าจะขายออกหลายตัวแล้วนะครับ โกนาเต้ยังไม่ได้ครับทุกคนครับโกนาเต้ 400,000 ว่ะ โอ้น่าจะหายากอยู่นะแต่กราฟมันก็มีการซื้อขายเรื่อยๆครับโอ้แล้วพาเมอร์ขายออกไงคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ 30,000 นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตรับมาเลยแล้วกันมา เบ็ดเสร็จได้เท่าไหร่ครับทุกคนครับ ก็มีแนวโน้มว่าจะออกอยู่แล้วแหละสำหรับโคพาเมอร์นะฮะทุกคนครับ 10% ครับตัวนี้ก็ 10% ไปนะครับเบ็ดเสร็จตรงนี้ครับผมทั้งหมด 69,900M นะฮะนี่คือรวมหมดเสร็จหมดแล้วเนาะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวรับมาเลยครับ 69,000 รับมานะครับเบ็ดเสร็จถึงแสนด้วยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าผม cancel ออกเนี่ยผมจะมีประมาณ 500,000 เว้ย 500,000 500,000 ฟานไดครับ เฮ้ยเราเก็บไปฟานไดไหมอะ คลิปหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเก็บเนี่ยผมว่าเราได้ฟานไดปีนี้นะครับ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ย FP มันแค่23ด้วยนะสำหรับฟานไดนะขอดูทีมก่อนครับ เวอร์จิลฟานไดใช่ไหมครับ23มันเท่ากับหู นะครับตัวนี้จะเหลือ2นะครับกลายเป็น7ผมยัดตรงนี้ได้อีกนะเนี่ย เฮ้ยน่าสนใจอยู่นะทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนฟานไดก่อนนะผมคิดว่าน่าจะได้ครับ ใช่ไหมเดี๋ยวนะผมคำนวณถูกหรือเปล่าวะฟานได25ใช่ไหมครับ25ถ้าเกิดว่าเรา drop นะครับ FP เราจะเหลือ7 7บวกตรงนี้เป็น26โกนาเต้พีเท่าไหร่อ่ะ โกนาเต้เฮ้ยได้พอดีคุณ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาโกนาเต้ก่อนฟานไดก็ได้เหมือนกันนะ จะซื้อก่อนซื้อหลังก็ได้เหมือนกันนี่หว่า แต่ประเด็นคือเราต้องห้ามเปลี่ยนเอเมเรชานนะ เพราะชานปีที่ผมใช้อยู่เนี่ย FP มัน20ใช่ไหมโอ้อย่างนี้ต้องห้ามซื้อครับเพราะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนชานเนี่ยฟานไดกับโกนาเต้เนี่ยจะลงพร้อมกันไม่ได้ นะครับอาจจะต้องยอมใช้ไปก่อนนะสำหรับชานปีนี้ครับ แล้วก็เอาฟานไดก่อนนะครับแล้วก็โกนาเต้จากนั้นเดี๋ยวมาเปลี่ยนจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับแล้วก็เดี๋ยวรอมันอัปเดต FP อะไรประมาณนี้ถึงจะเปลี่ยนทางด้านของเอเมเรชานถึงจะอัพมันได้ นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันอัพได้จริงๆนู่นครับถ้าเกิดว่ามันมีการอัปเดตใหม่ FP เพิ่มอย่างเงี้ยผมจะไม่ได้ขยับแค่ตรงนี้ละผมอาจจะมามองเนี่ยไอ้พวกมาเน่นะครับไอ้พวกอาร์สปาร์ตเนี่ยอาจจะขยับมาเป็นไอ้พวกเคียซ่าครับหรือว่าซาดิโอมาเน่นะครับทั้งหมดเซตเนี้ยหมดเนี้ยผมคิดว่าน่าจะจบซีรีส์แต่บอกเลยว่ากว่าจะถึงเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรครับแต่นี่คือเป้าหมายของเรานะ เพราะฉะนั้นฟานไดปีนี้อาจจะต้องเอาออกก่อนว่ะทุกคนครับ FP มันไม่พออ่ะ นะครับแล้วก็เอมเรชานครับอาจจะต้องเอาออกก่อนนะครับเบสเสร็จประมาณนี้ครับ ฟานไดนะครับผมเนี่ยนี่ครับโกนาเต้แฮนเดอร์สันครับรวมไปถึงไอ้พวกโรเบอร์สันโอ้โหแม่ง800,000อ่ะออกไปก่อนแล้วกันครับแบ็กก็2คนนั้นไปก่อนแล้วกัน อ่ะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่น่าจะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเนี่ยทั้งหมด5ตัวถ้าเสริมครบนี้ผมคิดว่าน่าจะปิดซีรีส์ได้แล้วสำหรับ full ลิเวอร์พูลงั้นคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไป on FIFA ID อื่นต่อนะเพราะว่า rank มันรีแล้วต้องไปกด manager อะไรให้เรียบร้อยครับถ้าเกิดว่าผมได้รับทางด้านของโกนาเต้ครับภายในสักประมาณ3ชั่วโมงแล้วกันครับผมให้รอประมาณ3ชั่วโมงนะถ้า3ชั่วโมงยังได้คุณผู้ชมจะได้เห็น footage ตามนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังอยู่หน้านี้หน้าเดิมนะครับก็แสดงว่าไม่ได้แล้วผมก็จะยกเลิกแล้วเอาตังค์เนี่ยกลับมาก่อนละกันนะครับยังไงก็ตามนั้นนะผมนะชอบใจผมฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV หน่อยละกันนะครับเจอกันคลิปหน้าทุกคนครับแล้วก็คลิปต่อๆไปเนี่ยอาจจะแบบค่อนข้างกร่อยอยู่นะแต่หวังว่าครับจะมีสักคลิปที่เราดวงดีนะครับทุกคนครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับไฟแม่งต้องแสน M แหม GM แม่งแบ่งแยกไว้เนี่ย <laughs> นะครับประมาณนี้ครับผมนะแยกย้ายนะครับสวัสดีครับ